สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดึกแล้วยังต้องมา รพ.อยู่ไหมพอดแคสต์ที่ช่วยคุณตัดสินใจสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านกลางวันกลางคืนหรือสะดุ้งตื่นตอนตีสามเพราะท้องไส้ปั่นป่วนและเกิดคำถามว่าแบบนี้ต้องไปโรงพยาบาลไหม ผมหมอออมสินพร้อมช่วยคุณหาคำตอบครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องท้องเสีย ท้องเสียแบบไหนที่อันตราย อาการท้องเสียเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนเจอนะครับ อาจจะหลังจากกินส้มตำปลาร้าร้านข้างทางหรือแม้กระทั่งหลังจากกินของดิบๆแบบซาซิมิสุดโปรด บางคนอาจจะคิดว่าแค่ถ่ายเหลวเองดื่มน้ำเกลือแร่เดี๋ยวก็หาย แต่รู้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยท้องเสียแบบธรรมดาธรรมดาอาจเป็นสัญญาณเตือนภาวะขาดน้ำรุนแรงครับหรืออาจมีการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารที่ต้องรักษาโดยด่วน วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะท้องเสียแบบไหนที่ดูแลตัวเองได้ และแบบไหนที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยครับ มาเริ่มกันด้วยอาการท้องเสียแบบธรรมดาธรรมดากันละกันนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท้องเสียแบบธรรมดาเกิดจากการกินอาหารปนเปื้อนเชื้อโรคครับ หรือเกิดจากการแพ้อาหารหรือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระบบย่อยอาหารแบบชั่วคราว ลักษณะของอาการเนี่ยก็อย่างที่เราคุ้นชินกันถ่ายเหลววันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน ไม่มีเลือดปนครับไม่มีไข้สูงแล้วก็ปวดท้องแค่เล็กน้อย การดูแลตัวเองเนี่ยก็แสนจะง่ายดายก็ดื่มน้ำเกลือแร่ครับเพื่อชดเชยน้ำและแร่ธาตุที่เสียไป งดอาหารรสจัดของเค็มของมันนมก่อน แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วัน การถ่ายเหลวลักษณะนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเลยครับ แล้วท้องเสียแบบไหนล่ะที่ต้องรีบมาโรงพยาบาล มามาพูดสัญญาณเตือนกันสัญญาณเตือนที่หนึ่งคือถ่ายเหลวที่เป็นน้ำจำนวนมากจนขาดน้ำครับ สังเกตง่ายๆเลยคุณปากแห้งปัสสาวะน้อยปัสสาวะสีเข้มตัวเริ่มเหี่ยวแห้งครับ ถ้าไม่รีบมาโรงพยาบาลเนี่ยภาวะขาดน้ำรุนแรงอาจทำให้ความดันตกช็อกและหมดสติได้ อย่างที่สองคือมีเลือดปนในอุจจาระหรือถ่ายเป็นมูกเลือด แบบนี้อาจจะเกิดจากโรคบิด หรือเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียอื่นๆเช่นชิเกลล่า ต้องรีบมาตรวจครับเพราะการรักษาอาจต้องใช้ยาปฏิชีวนะ สัญญาณเตือนที่สามครับท้องเสียร่วมกับไข้สูงหนาวสั่น คำว่าไข้สูงหนาวสั่นเนี่ยมักบ่งบอกถึงการติดเชื้อที่รุนแรงครับ ถ้าปล่อยไว้นานเชื้ออาจเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ สัญญาณเตือนที่สี่นะครับ ปวดท้องรุนแรงมาก หรือว่าท้องแข็ง กดที่ท้องเนี่ยแข็งโป๊กเลยครับ ปวดจนขยับตัวไม่ได้เนี่ย อันนี้สงสัยภาวะอักเสบรุนแรงนะครับ หรือว่าลำไส้ทะลุ อันนี้ด่วนมากนะครับ ถ้าท้องแข็งเนี่ยต้องรีบมาเลย สัญญาณเตือนที่ห้าครับ ท้องเสียเรื้อรังนานเกินสองอาทิตย์ อันนี้คุณต้องมาตอนกลางวันนะครับ <laughs> ถ้าคุณถ่ายเหลวแบบไม่หยุดยาวนานกว่าสองสัปดาห์เนี่ย อาจสงสัยว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบครับ หรืออาจมีปัญหาสุขภาพอื่นๆ เช่น ภูมิแพ้กลูเตน อ้อ ขอเน้นย้ำอีกเรื่องนึงนะครับ ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินยาหยุดถ่ายทันทีนะครับ เช่นพวกโลเพอราไมด์ ถ้าคุณยังไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะมันอาจทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันยังค้างอยู่ข้างในครับ โอเคครับ พอดแคสต์นี้ฝากไว้เลยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายจากท้องเสีย ลองสังเกตตัวเองก่อนว่ามันแค่ไข้หวัดในท้อง หรือเป็นสัญญาณเตือนอันตราย และถ้าสงสัยว่าต้องไปโรงพยาบาลไหม ดึกแค่ไหนก็เปิดพอดแคสต์นี้ฟังได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และบอกต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ กับผมหมอออมสิน คืนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ